ขวัญตกใจมาก ลั่นเชื่อว่าพิ้งกี้จะได้ออกมาดูแลคุณพ่อ เรียกได้ว่าเผยบทสัมภาษณ์ขวัญอุสามณีเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งนางเอกสาวก็เปิดใจว่ารู้สึกตกใจ มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันในฐานะที่ขวัญเป็นน้อง ขวัญก็ให้กำลังใจพี่พิ้งกี้และครอบครัว เพราะคนที่พี่พิ้งกี้รักที่สุดก็คือคุณพ่อและคุณแม่เขา เขาก็เหมือนแก้วตาดวงใจ มองว่าตอนนี้สิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นมอง แต่มันคือสิ่งที่เรามีมาตั้งแต่เกิดก็คือชีวิต ในเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ ก็ขอให้พิ้งกี้เข้มแข็ง ประคองตัวเองให้เราแกร่ง ตอนนี้เหมือนเป็นช่วงเวลาบ่มเพาะตัวเองก่อน เหมือนออกมาพี่จะเป็นผู้หญิงที่เก่งและแกร่งกว่าเดิม และรู้มากกว่าเดิม จะได้ออกมาดูแลคุณพ่อ ตอนนี้ยังไงก็ยังมีคุณพ่ออยู่ นอกจากนี้ขวัญอุสามณียังเผยว่า ก่อนหน้านี้ไม่ได้คุยกับพิ้งกี้ ไม่ทราบเรื่องมาก่อนเลย ตนเป็นคนกลางมองในมุมมองของความเป็นคน ไม่มีใครที่อยากให้ตัวเองไปจมปลักกับความทุกข์ ไม่ว่าจะฝั่งพิ้งกี้หรือผู้เสียหาย เราทุกคนต่างมีเป้าที่ต้องการมีความสุขในชีวิต ในเมื่อเป้าหมายที่เราไปไม่ถึงมันผิดพลาด ขวัญก็ขอให้กำลังใจว่าสิ่งหนึ่งที่เรามีคุณค่าที่สุดคือชีวิต อะไรที่เสียไปแล้วเราหาใหม่ได้ แต่อวัยวะเรายังมีครบ สมองเรายังมี มือเรายังมี ที่เราเสียไปมันคือแบงก์ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายหรือฝั่งที่เขาบอบช้ำ